Maru Shop บริการเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server กับ ไอ ดี Pass บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits แล้วก็กดเพชร map All Star Tower Defense อีกด้วยนะครับ ถูกขนาดนี้ก็รีบไปใช้บริการกันสิครับ Bear Shop ร้านของหมีแข็งบริการกดผลและ game pass map Blox Fruits มีกดเพชร All Star แล้วก็รับฟาร์มราคาถูกด้วยนะครับ สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
ตอนนี้ Edit My Shop มีเว็บไซต์แล้วนะครับทุกคน ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะ มีทั้งรับฟาร์ม map Blox Fruits นะครับ แล้วก็หาดาบหาไอเทม แล้วก็มี map อื่นด้วย ตอนนี้มีรับกดผลปีศาจถาวร แล้วก็มีรับกด game pass แล้วนะครับ ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
Q Shop X บริการกดผลปีศาจและ game pass rate แปดแล้วก็รับกดเพชร map All Star Tower Defense rate แปดแล้วก็ยังมีบริการรับลงดัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับ ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ร้านบวรช็อปร้านรับกด game pass และผลปีศาจถาวรใน map Blox Fruits rate แปดนะครับ แล้วก็ยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense rate แปดอีกด้วย แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits กับ King Peach อีกด้วยนะครับนะรายละเอียดแล้วก็สนใช้บริการเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
พิกกี้ช็อปบริการกดผลและ game pass map Blox Fruits แล้วก็กดเพชรใน map All Star Tower Defense rate คุ้มๆ rate แปดด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Peach เร็วๆนี้ด้วยนะครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอ่าวันนี้คือผม Shiro Kung นะครับผมนะโอเค วันนี้อยู่กับน้องแชมป์ครับผมนะอ่าสวัสดีน้องแชมป์ด้วยนะครับมานี่คุณลูมิคุณลูมิของเรานะครับ
เออ
<laughs> ก็
<chuckles>
อ่าก็ฝากไปติดตามช่องให้กับน้องแชมป์ด้วยผมนะน้องเขามีช่องเลยนะอ่าก็ไปติดตามน้องเขาได้นะครับผมนะอ่าน้องเขาก็ลงคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits ใช่ไหมใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับลงคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits แล้วก็พวก map All Star ครับ
อ๋อโอเคครับผมนะอ่าก็วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบนะครับนะระหว่างเผ่า Mink กับเอ่อ Cyborg นะครับผมนะอ่าก็ สามารถไปย้อนดูคลิปที่ผมทำเผ่า Cyborg ได้คลิปที่แล้วครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมนะอ่าโอเค ก็ เอ่อเผ่า Cyborg นะครับนะเป็นเผ่าใหม่ในอัปเดต สิบสี่ นี้นะครับผมนะอ่าก็ผมอยากจะลองเอามาเทียบกับเผ่า Mink ดูครับผมนะอ่าว่า ใช้อันไหนมันจะ รู้สึกว่ามันจะเข้ามือดูครับผมนะอ่าก็อยู่ที่ความถนัดของส่วนบุคคลด้วยนะครับนะว่าจะชอบเผ่าไหนหรือไม่ชอบนะครับนะอ่าแล้วก็อยู่กับความชอบอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูเผ่า Cyborg ก่อนนะครับผมนะซึ่ง เผ่า Cyborg เนี่ยนะครับนะเป็นเผ่าที่ เอ่ออึดมากนะครับผมนะคล้ายๆกับเผ่ามนุษย์เงือกเลยคล้ายเผ่าปลาเลยนะครับนะอ่าก็ ประมาณว่าเผ่า Cyborg เนี่ยนะครับนะ skill เผ่าของมันเนี่ยนะครับนะความสามารถเอาอ่าความสามารถเนี่ยนะครับผมนะความสามารถของมันเนี่ยเอา วี สอง ก่อนนะ วี สอง ก็คือ มันจะเหมือนประมาณว่า damage melee นะครับแล้วก็ดาบนะครับผมนะแล้วก็ปืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่าเป็นการลด damage นะครับแล้วก็ ดูด energy นะผมนะอ่าดูด energy จาก damage ที่ที่โดนตีอ่ะนะครับนะอ่าเข้ามา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอันนี้คือ ความสามารถของ Cyborg วี สอง นะครับนะอ่าส่วน Cyborg วี สาม นะครับก็จะมี skill เผ่าที่เพิ่มเข้ามานะครับนะก็จะ เปิด skill เผ่าได้นะผมนะอ่าก็ skill เผ่าของ Cyborg นะครับนะจะเปิดได้แค่ สองจุดห้า วิแต่มันสามารถต้าน damage ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามารถสะท้อน damage เนี่ยกลับไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนะอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเดี๋ยว จะให้ดูนะครับว่าเผ่า Cyborg เนี่ยมันโกงขนาดไหนนะครับนะคือโกงที่ skill เผ่ามากเลยนะ Cyborg เนี่ยนะครับผม ก็ ถ้า Cyborg เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองตีน้องแชมป์ดูนะอ่ะตีตี skill เผ่า skill เผ่า โอ้โห แรงมากเลยนะครับ เหลือ หกพันหนึ่ง เลยอะนะเมื่อกี้ ก็ Cyborg เนี่ยนะครับเป็นเผ่าที่เหมาะกับการเอาไปใช้ war clan นะครับนะหรือแปลว่าบวกเยอะๆเออประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เออเอาไปลงดันนะครับนะอันนี้คือสุดยอดเลย Cyborg นะครับผมนะลงดันได้ดีมากเลยนะฮะอ่ะก็ ถือว่าโกงไหม Cyborg สำหรับผมผมว่าโกงใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะเป็นเผ่าใหม่ที่โคตรโกงแล้วก็ โอ พี มากเลยนะนะครับผมนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเผ่า Mink ดูครับผมนะอ่ะก็เผ่า Mink นะครับนะก็เป็นเผ่าที่ เอ่ออยู่ใน meta มานานแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบใช้กันนะผมนะก็เห็น Mink เนี่ยอยู่เต็มเซิร์ฟยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับนะอ่าก็ เป็นเผ่าที่อยู่คู่ควรกับเรามาหลายอัปเดตแล้วนะเผ่า Mink นะครับนะ อ่าก็เผ่า Mink เนี่ยนะครับนะความสามารถของมันเนี่ยนะครับผมนะถ้าเรา evo เป็น วี สอง แล้วเนี่ยนะครับนะอ่า วี สอง ก่อนนะครับนะถ้าเกิดเรา วี โอ เป็น วี สอง แล้วเนี่ยนะครับนะมันก็จะ วิ่งเร็วเอ่อวิ่งเร็วขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ dash ไกลด้วยนะครับนะถ้าเกิดเป็น วี สอง จะ dash ไกลขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ มันจะประหยัด energy ด้วย วี สอง นะครับนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ วี สาม เนี่ยนะครับนะถ้าเกิดเป็น วี สาม มันก็จะเพิ่ม skill เผาเข้ามานะครับเพิ่ม skill เผาประมาณนี้ก็จะวิ่งวิ่งเร็วขึ้นกว่านี้นะครับนะอ่าแต่ไม่แน่ใจว่า วี สาม นะจะประหยัด energy กว่า วี สอง หรือเปล่านะครับนะ ก็ เอาง่ายๆเลยนะครับนะเผ่า Mink เนี่ยเป็นเผ่าที่ dash ไกลนะครับแล้วก็ ประหยัด energy นะครับผมนะ energy ลดเอ่อมันรีเร็วอ่ะเออเอาง่ายคือมันรีเร็วนะครับแล้วก็ เอ่อวิ่งได้เร็วด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนะคือ เผ่า Mink เป็นแบบเป็นสายประหยัดนะครับแล้วก็วิ่งเร็วนะครับแล้วก็พิ้วนะครับผมนะเป็นเผ่าที่เน้นพิ้วนะครับผมนะอ่าเหมาะกับการเอาไป พี วี พี หนึ่งหนึ่งนะครับนะอ่าก็เผ่า Mink เนี่ย เป็นเผ่าที่เอาไว้หนีหนีได้ด้วยนะอ่าหนีแล้วก็ พี วี พี หนึ่งหนึ่งได้นะครับนะมันจะ เพิ่มความพิ้วในการวิ่งแล้วก็การจับแบบนี้ได้เร็วมากนะครับนะต่อ combo หรืออะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะอ่า ถ้า เอาไปเทียบกับเผ่า Cyborg ดูเนี่ยนะครับนะก็มันก็จะประมาณว่า คือเผ่า Mink เนี่ยมันจะวิ่งเร็วกว่า dash ได้ไกลกว่า Cyborg นะครับนะคือ Cyborg มันจะดูแบบดูอืดๆไปเลยนะถ้าเกิดเราไปเล่นทีนึงอะเห็นไหมนะครับนะอ่าแต่ความสามารถเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับนะก็ไม่เหมือนกันแหละเนาะก็อย่างที่ว่าผมนะคือ Cyborg มันก็จะระเบิดระเบิดสะท้อน damage ใส่นะครับนะแล้วก็ เพิ่มความอึดนะครับนะทนทานด้วยนะครับผมนะประมาณนี้เนาะอ่ามันก็เลยจะแตกต่างกันเนาะนะครับผมนะก็ สรุปแล้วนะครับนะก็ ใช้เผ่าที่ตัวเองชอบแล้วกันนะครับผมนะอ่าสำหรับอัปเดตนี้ผมนะ อ่าไม่ว่าจะเป็น Mink หรือว่า Cyborg ก็ใช้ได้หมดนะครับผมนะอยู่ที่ความชอบเราด้วยนะครับนะอ่าก็ มีประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมด้วยนะครับผมนะอ่าหวังว่าคงจะได้อะไรไปจากคลิปนี้นะครับนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมนะอ่าก็อย่าลืมนะครับไปติดตามให้กับน้องแชมป์ด้วยนะครับผมนะนี่น้องแชมป์คุรุมิของเรานะครับผม
เออ
<laughs> อ่าก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องไว้ให้น้องเขานะครับก็ แล้ววันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะอ่าที่สำคัญเลยครับนะอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะอ่าก็ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะผมจะทำผลงานออกนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับบ๊ายบายครับผม